วันนี้พบกับหางเครื่อง เฮ้ เฮ้ เฮ้ยไม่เอา เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ชีสเค้กเนี่ยจะพาไปพบกับผู้บริหาร Scrub Cake ทั้งสามท่านสามทีม ทีมแรก
ถึงเจนจะตัวเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ เจนเชื่อว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ถูกจำกัดด้วยอายุ เจนจะให้โอกาสคนที่ตั้งใจจริง ได้พิสูจน์ตัวเองเหมือนที่เจนพิสูจน์มาแล้ว
วิ่งนี้แจก็ทำมาแล้วก็ทำมาแล้วก็ทำมาแล้วทุกคนก็ต้องทำตามแจครับแต่แจทำมาแล้ว
เบนขาย Scrub Cake มานาน รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร อยากขายได้มาอยู่ทีมเบนสิคะ
เอ่อทีมเบนนี่อยู่แล้วไม่เปียกนะเพราะว่ามีการสาดด้วยนะมีการสาดด้วยนะแน่นอนอะ
แอร์เป็น top sales Scrub Cake อยู่กับแอร์ก็ต้องเป็น top sales เหมือนกันค่ะ
ท็อปท็อปท็อปนี่คือท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไหมมีทุกอย่างให้เลือกสรร
หน้าปากซอยค่ะ
เออไปว้าว เอาละค่ะ My heart goes สามคนสามทีมนะคะ มั่นใจทีมไหน คุณเลือกได้เลยว่าใครที่จะพาให้คุณประสบความสำเร็จที่จะพาให้คุณประสบความสำเร็จเหมือนที่เขาเคยทำได้มาแล้ว บอกแล้ว Scrub Cake อะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา